เนี่ยครับใช้แค่สองแผงนะครับใช้ได้ใช้งานมาเป็นปีแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงพลอีกแล้วครับวันนี้ผมจะมารีวิวลำโพงนะครับ ลำโพงนี้ไม่มียี่ห้อนะครับโนเนมครับไม่มียี่ห้อ สามารถร้องคาราโอเกะได้นะครับลำโพงตัวนี้เขาแถมไมโครโฟนมาให้หนึ่งตัวแต่ผมไม่ใช้ครับเสียงไม่ดี แพ้ของผมครับของผมเสียงดีนี่ผมเอาไมค์ซื้อไมค์มา เป็นไมค์ลอยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน เนี่ยผมต่อไว้แล้วนะครับต่อนี้จะใช้ไฟจาก แผงโซล่าเซลล์นะครับเนี่ย มาเปิดตัวนี้ ใช้ไฟจากแผงโซล่าเซลล์ นี่เราก็เปิดนะครับ ไม่รู้ว่าจะร้องเพลงได้ไหมจะเปิดไหมทดสอบทดสอบ มันก็ดังแล้วนะครับ ดังแล้วครับดังแล้วครับ เนี่ยครับแล้วเวลาวิธีการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อลำโพงเป็นระบบลำโพง bluetooth นะครับ พอดี เราก็เปิด bluetooth อันนี้มันต่อ bluetooth แล้วครับ เวลาเราต่อเราก็เชื่อมไปเลยครับเดี๋ยวมันจะออกอ่ะมันจะดังไหม อ่ามันดังแล้วครับมันดังตุ้งติ้งตุ้งติ้งแล้วครับ แล้วเวลาเราเปิดเพลงนี้โดนลิขสิทธิ์ไหมลูก สมมตินะครับสมมตินะครับนี่สมมตินะครับ เนี่ยเปิดได้เนาะ
ครับเสียงดีนะพ่อเนาะ
ครับ เสียงก็แต่มันปรับเบสปรับอะไรไม่ได้เพราะเขาตั้งมาจากบริษัทนะครับแต่เราไม่ได้ร้องละ ผมกลัวโดนลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ผมแค่เปิดให้ดูเฉยๆเราจะร้องก็ร้องไม่ได้เลยนะครับ Echo Echo นั่นแหละเปิดได้ โอ้โหเรื่องเลยอะ นะครับเอาญาติโยมที่มากันแล้วทั้งหลายนะครับ
<laughs> มีเอ็กโคด้วย
มี Echo ด้วยครับลำโพงตัวนี้ ทดสอบ มันตดตัวก้นนะครับ
โอเคว่าเดี๋ยวไปดูแผงโซล่าเซลล์กันดีกว่าพ่อที่ว่า
ครับผม เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงสักสิบเพลงก่อนคนเดียวแต่ผมไม่ออกทีวีนะครับ
พาไปดูโซล่าเซลล์หน่อยครับพ่อ
ครับผม
ไปเลยครับพ่อ
ปิดก่อน นี่ครับเออพ่อถือไม้ตามมามาเลยแผงโซล่าเซลล์น้องปะหลีกหลกโอ้ตอนนี้ม่านบังแดดนะครับม่านบังแดดม่านคนจนม่านในสวน นี่ครับแผงโซล่าเซลล์ก็แผงเดิมนะครับในช่องไมนี่ชาแนลนั่นแหละครับ ขึ้นไปดูเลยครับ ใช้สองแผง
อู้เลย
เนี่ยครับใช้แค่สองแผงนะครับใช้ได้ใช้งานมาเป็นปีแล้วนะครับ ใช้งานมาเป็นปีกว่าแล้วเปิดทีวีพัดลมร้องเพลง ได้ครับ แต่ใช้กับมอเตอร์ใหญ่ๆยังไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต้องรอไฟฟ้าอย่างเดียว
แล้วก็ใช้กับไฟแบตใช่ไหมครับไปขอไฟแบตแล้วกัน
ครับผม ใช้ไฟแบตเตอรี่ในรถยนต์ ลงทุนน้อยครับ เราไม่ต้องซื้อทั้งชุดมาถ้าชุดก็เป็นหมื่นนะครับอันนี้เราลงทุนแค่ไม่กี่พันบาทเราก็ได้ใช้แล้วครับ อยู่ในสวนครับใช้ไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ นี่ครับผมจะต่อแล้วผมจะเสียบออกมาเป็นแบบนี้ครับ สายรุงระรุงรังนะครับนี่เวลาใครมาขอพ่วงชาร์จนะครับผมจะคีบให้ ต่อมาจากแบตรถยนต์นะครับ แล้วก็ชาร์จเข้าตัวนี้ ชาร์จเข้าตัวนี้ก็เข้ามาในแบตรถยนต์ แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ แค่ร้องคาราโอเกะอะไรที่ใช้ตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเปิดทีวีต้องใช้ตัวนี้ ผมทำเป็นสองระบบนะครับไฟ ในสวน นะครับ โอเคครับแค่นี้นะครับเพราะมันผมใช้มาปีกว่าแล้วครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆใช้ได้ก็ดีอยู่นะครับเยี่ยมลงทุนครั้งเดียวเราใช้ได้นานนะครับใช้ได้นานอยู่ในสวนรอไฟฟ้าก็ อนุมัติแล้วครับแต่เดินสายอยู่ปีกว่าแล้วครับยังไม่เสร็จครับ <laughs> ฝากนะครับ ฝากไปด้วยนะครับผู้ทำงานไฟฟ้าช่วยช่วยเร่งมือหน่อยนะครับชาวสวนต้องการใช้มอเตอร์ครุตัวใหญ่ๆแล้วครับสูบน้ำ นะครับ โอเคครับแค่นี้นะครับ มารีวิวให้ดูเฉยๆตอนมีแดดสบายมาก ครับผม ช่องพลไชยลาภนะครับ บ๊ายบาย